ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟัง สาววอนขอความเมตตากรุณากดติดตามช่องของสาววอนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป และสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจอยาก support อยากให้กำลังใจสาววอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อ
ไทยแลนด์ทุกคนสวยมาก ว้าว ถ้าเป็นกลางคืนนี่ยิ่งจะสวยเนาะ โอ้ โอ้โห สุดยอด โอ้ สวยแฮงทุกคน โอ้ย หงส์แบบสง่างามแฮงเนาะทุกคน เป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยปานทองคำทุกคนเอ้ย เนาะเนาะสวยมาก โห โอ้โห สุดยอด โอ้ทุกคน เอ่อสาวอนนั่งรถมานี่ก็เลยแบบ คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นๆเหมือนเคย reaction เนาะทุกคน สาวอนก็เลยแบบว่า อ่ายกกล้องขึ้นมาก่อนเนาะทุกคน คุ้นๆเนาะทุกคนว่าตัวเองเคย reaction ถนนโซนๆนี้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสาวอนก็แบบว่า reaction หลายหลายแฮงเนาะ อ่ะมาลุ้นนำกันว่าจะเป็นถนนอย่างเนาะทุกคนไผฮู้ก็บอกสาววอนแหน่เด้อเนาะ เพราะว่าสาววอนก็ บ่จื่อแต่ว่ามันคุ้นๆหั้นน่ะแบบบ่จื่อชื่อเนาะทุกคนเพราะว่าสาววอน reaction หลายแฮง เนาะมาลุ้นนำกันว่าจะเป็นถนนอย่างและจะมี ภาพบรรยากาศแนวใดเนาะทุกคนอยากให้ทุกคน ไปเบิ่งพร้อมๆกันเนาะและไผที่ว่ามีความรู้เนาะก็คอมเมนต์บอกสาววอนนำเด้อเนาะ ตอนนี้ก็รถติดอยู่นะทุกคน โอ้ นี่เนาะคุณนี่อุ้ยสวยมาก สวยทุกคนถนนนี้สวยมาก ว้าวโอ้ นี่สวอนคิด คิดออกแล้วตอนสวอนน่าจะเคย reaction ตอนที่เปิดไฟอู้สวยทุกคนตัวจริงสวยแหงนี่นะ โอ้แบบ บ่ฮู้ว่าเป็นเป็นเป็นโตอย่างเนาะทุกคนจิน สุสุพรรณหงส์เป็นคือหงส์เนาะทุกคน โอ้โห เฮ้ยสวยมากถนนตรงนี้สวยมากทุกคน แต่สาวอนบ่ฮู้ว่าถนนอย่างเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะอ่านไปเนาะ จะอ่านป้ายไปอู้สวยมาก ว้าว โหทุกคน สุดยอดเมืองไทย โอ้โห ไทยแลนด์ ว้าว สวย โอ้ทุกคนสาวอนจื่อได้แล้วเนาะนี่คือถนนอะที่ว่าเปิดไฟแล้วสวยค่ะนะทุกคนเนาะอุ้ยแต่ว่าสาวอนมาได้ได้อ่าตอนตอนกลางเวนเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน หรือว่าตอนกลางวันนั่นเอง <laughs> สาวอนว่าผิดว่าถูกเนาะทุกคนเนาะโอ้โหแบบเป็นดอกไฟแบบนี้หลายเลยทุกคนเรียนเป็นแถวยาวเลยโอ้ยอยากได้ภาพตอนกลางคืนเด้ทุกคนเนาะบ่ฮู้สิมีโอกาสได้มาถ่ายตอนกลางคืนบ่เนาะตอนนี้สาววอนมาถ่ายอ่าตอนแบบว่าตอนสวยอยู่เนาะทุกคนเนาะโอ้โหหลายทุกคนพูดว่าวู้ถ้าเป็นกลางคืนนี่ยิ่งสวยคือที่สาววอน reaction เนาะแต่สาววอนก็อยากมาเห็นตัวจริงเด้ตอนกลางคืนเนาะทุกคนเนาะบ่แน่เนาะบ่แน่เนาะทุกคนติดตามตอนต่อไปบางทีสาวอนอาจจะเอ่อมาถ่ายตอนกลางคืนให้ทุกคนได้เห็นภาพวิวสวยๆแบบนี้เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะถนนเมืองไทยทุกคนอ่าอยู่ข้างทางเทิงเนาะก็จะเป็นแบบเป็นหงส์เนาะทุกคน น่าจะเป็นหงส์เนาะแล้วก็มีดอกไฟทุกคน อันนี้อาจจะเป็นแบบ feel แบบตอนสวยเนาะบรรยากาศตอนตอนยังบ่มืดเนาะยังบ่ได้เปิดไฟเนาะทุกคนเนาะก็ยังสวยขนาดนี้ทุกคนเอ้ยเนาะถ้าเป็นตอนเปิดไฟนี่จะอลังการขนาดใดทุกคน ว้าวนี่เนาะสุดยอดอู้ถนนเมืองไทยทุกคนมีแบบหลายๆโซนหลายๆแบบหลายๆสไตล์หลายๆแบบว่า ให้สาวอนได้ทึ่งได้ตื่นเต้นได้แบบ ว้าว ไปตลอดเส้นทางเลยทุกคนเมืองไทยนี่คือเมืองไทยทุกคน โอ้โห สวยมาก ว้าวโอ้โอ้โห มุมนี้ยิ่งสวยทุกคน แบบยาวไปเลยนี่ โอ้โห ว้าว ทุกคน สวยอีหลีนะ เห็นตัวจริงนี่นะสวยแฮงทุกคนเลย สวยงาม ไทยแลนด์ ว้าวโหอยากถ่ายตอนกลางคืนดิทุกคนสวยมากบ่แน่เนาะทุกคน อี พี ต่อไปสาวอนอาจจะอ่าถ่ายภาพตอนกลางคืนให้ทุกคนได้เบิ่งความสวยความงามของถนนเมืองไทยของโซนนี้เนาะทุกคนเนาะโอ้โหหลายเลยทุกคนในกล้องอาจจะมืดเด้อทุกคนเพราะว่ากล้องสาวอนก็บ่แจ้งแน่เนาะแล้วก็แบบเราเบิ่งด้วยตาเปล่าของเรานี่สุดยอดอีหลีสวยมาก นี่เนาะทุกคนโอ้เมืองไทย นี่เนาะระหว่างกลางก็จะเป็นคลองน้ำเนาะทุกคนโอ้ต้นไม้เนาะมีต้นดอกไม้สวยงามการตกแต่งถนนของเมืองไทย โอ้โหบ่ธรรมดาเนาะนี่เลยโอ้ ว้าว โห โอ้นี่เราทุกคนเบิ่งชัดๆนี่เลยโอ้โหสวยมากว้าวมามุมนี้สวยเมื่อกี้แบบย้อนแสงทุกคนมามุมนี้สวยมาก โอ้โห ว้าวไทยแลนด์พุ่นนะทุกคนยาวเลยทุกคนโอ้นี่เนาะ ซูมเข้าไปพุ่นเนาะป๊าดเมืองไทย ทุกคน ไทยแลนด์ทุกคนสวยมาก ว้าวถ้าเป็นกลางคืนนี่ยิ่งจะสวยเนาะ โอ้ โอ้โหสุดยอด โอ้สวยแฮงทุกคนโอ้ยหงส์แบบสง่างามแฮงเนาะทุกคน เป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยปานทองคำทุกคนเอ้ย เนาะเนาะสวยมาก โอ้ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวสาวอนจะต้องหันกล้องให้ ตัวเองเข้า อ่าเฟรมนำได้บ่เนาะเดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์ว่าสาวอน อ่าเอาคลิปมาอีกแล้วเนาะทุกคนเลย <laughs> เนาะ โอ้นี่ทุกคน หงเนาะทุกคน ว้าวสวยอีหลีทุกคนเอ้ย สวยงามอลังการยิ่งใหญ่ทุกคน โอ้ว้าวมุมนี้มุมนี้ทุกคน ใจละลายเลยมุมนี้สวยมาก สวยแฮงทุกคนโอ้โหสุดยอด ว้าว ไทยแลนด์ โอ้โห สวยอีหลีทุกคนโอ้ โหทุกคน เมืองไทยคือสวยขนาดนี้ทุกคนเอ้ย อุ้ยเบิ่งน้ำสาวอนได้เบิ่งสวยสาวอนได้สวยอลังการแฮงนี่นะ ป๊าดอยู่นิ่งบ่ได้แล้วอยู่นิ่งบ่ได้แล้วทุกคน โอ้โหโอ้โห สุดยอดสุดยอด เมืองไทยสุดยอดอีหลีทุกคน อู้บ่ธรรมดาถนนเนาะ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา ว้าว โอ้โหสวยมาก สวยงามอลังการทุกคน โอ้ยาวไปทุกคนเลยพูดนะ ยังยาวๆเลย สุดยอดเลยทุกคนสวยอลังการแฮง ว้าว นี่เนาะ โอ้ทุกคนไผว่าบ่งามนี่นะไผว่าบ่สวยนี่นะทุกคน โอ้โห ป๊าดพู้นนะ หงส์เป็นพันๆตัวทุกคน โอ้โห เหลืองอร่ามสวยงามที่สุด ประเทศไทยเนาะไทยแลนด์ สวยมากเบิ่งตัวจริงยิ่งสวยทุกคนสวยกว่าในคลิปเด้อ โอ้โหใช้คำว่าสวยเปลืองหลาย คลิปนี้ ว้าว สุดยอด เมืองไทย เมืองไทยสุดยอด ว้าวไทยแลนด์ โอ้โห บ่แม่นธรรมดาเด้อทุกคนเด้อ นี่เลยทุกคน สวยอลังการ นี่เนาะสุดสุดเขตแล้วทุกคนนี่เนาะเดี๋ยวสาวอนจะหันกล้องมาใส่ตัวเองแน่เนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน สาวอนก็อยากเข้าเฟรม นำหงส์เนาะหงส์ที่สวยงามที่สุดเลย โอ้ ทุกคน เนาะเมืองไทยเนาะทุกคนและนี่คือสถานที่ที่สาวอนเคย reaction เนาะทุกคน และในที่สุดเนาะสาวอนก็ได้มายืนอยู่จุดนี้แล้วสาวอนดีใจแฮงเนาะเออเพราะว่าเป็นถนนที่สาวอนเคย reaction เด้ทุกคนเนาะแล้วก็สาวอนก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้สาวอนแน่เด้อเนาะสำหรับใครที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย โอ้สวยมากทุกคน
ขออนุญาตฝากช่องน้อยๆนี้แหน่เด้อสาววอน Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจ อยาก support อยากให้กำลังใจสาววอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย